สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เหลี่ยมนี้ครับดีดี้บะขามครับ แชมป์รายการ ตะกร้อไทยพีบีเอส ปีล่าสุดครับ ชงให้ป๋าหมานครับส่วนคู่ต่อสู้ก็คือเจ้าเหลือเฟือปีศาจครับจับคู่กับป๋าโย่งสาธรครับเหลี่ยมนี้ป๋าโย่งสาธรแลกข้ามฟรีสไตล์กับป๋าหมานนะครับ เกมเริ่มแล้วครับ 0-0 ครับ เป็นทางด้านเหลือเฟือปีศาจได้เสิร์ฟก่อน เสิร์ฟหยอดลูกแรกไม่ข้ามครับ 0-0 ป๋าโย่งเปิดลูกแรกได้ดีครับ 0-0 ครับ ปีศาจเสิร์ฟไล่ขวาครับ 0-0 ครับดีดี้เสิร์ฟ 0-0 ป่าหมาเตะดีครับ 0-0 ป่าโยงเปิดไม่ออกครับโมงมาครับดีดีเปิดหลังเท้ายังอยู่ ชงหลังเท้าป๋าหมาน อ้าวเตะแค่ข้ามไปครับ ชงห่าง โอ้ป่าโยงแก้ไขไม่ข้ามครับ 1-0 ครับดีดีบะขามเสิร์ฟ
เอาเสิร์ฟตัดยอดน้ำหนักดีครับป๋าโย่งเปิดได้ครับดันข้างหน้าครับ เกียร์นี้ครับ
0-1 ครับเหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ เสิร์ฟยาวๆมาครับดีดียังเปิดได้สวย ป๋าหมานแต่หยอดไม่ข้ามครับ สกอร์อยู่ที่1 เท่าครับ ปีศาจเสิร์ฟไล่ซ้ายดีดีเปิดมีเซครับ ลูกนี้ดีดีชงล้นหลังเท้าครับเสียครับ 2-1 ครับ เหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ เสิร์ฟยอดครับ 1-2 ครับ ดีดีประขามเสิร์ฟ เขี่ยมาติดเกี่ยวครับ ดีดีชงสวย สกอร์อยู่ที่2 เท่าครับ ดีดีประขามเสิร์ฟ ป่าโยงเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ดีดีเกี่ยว โอ้โหป่าหมาเตะได้ดีครับ 3-2 ดีดีเสิร์ฟ ปีศาจเปิดหลังเท้าครับ ดีดีเปิดหลังเท้าได้ชงซ้ายครับอย่างนี้จะเหลือเลยครับโอ้ ป่าหมาเตะไม่ข้ามครับ เหลือเพื่อปีศาจเสิร์ฟ ไล่ซ้ายครับ
ไล่เส้นครับเอาก็เปิดได้ครับ
<laughs> ลูกนี้ป๋าหมานสกิดได้ครับ3-2ครับดีดีเสิร์ฟ บ่าโยงยังเปิดได้สวย2-3ครับเหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ เสิร์ฟมาตรงตัวง่ายๆครับ ดีดีบะขามเสิร์ฟ2-3 3-2โอ้บ่าโยงแกเคลียร์หนีได้ดีครับ2-3ครับปีศาจเสิร์ฟ ปีศาจเปิดเข่าไม่อยู่ครับ3-2ดีดีเสิร์ฟ ป๋าโยงเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับปีศาจยังชงกลับมาได้ โอ้เกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ครับ2-3ครับ เหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟไล่ซ้ายครับ ลูกออกครับ3-2ดีดีบะขามเสิร์ฟ
เสิร์ฟเอาเสิร์ฟดีป๋าโยงเปิด เอาเขี่ยนี้ครับโอ้
เหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายครับ ป๋าหมานโมงได้ดีครับ3-2ครับดีดีเสิร์ฟ
เอาหยอดโอ้
โอ้ป่าโยงแต่หยอดดีครับ ไล่ขวายาวๆครับ3-2ครับดีดีเสิร์ฟ ไล่ซ้ายครับปีศาจเปิดสวย ดีดีเปิดเขาได้ครับอย่างนี้จะเหลือแล้วครับโอ้โหพลาดอีกแล้วครับป๋าหมานครับ2-3ปีศาจเสิร์ฟไล่ขวาครับ3-2ดีดีบะขามเสิร์ฟ ป๋าโยงยังเปิดได้สวยครับ ดีดียังอยู่ป๋าหมานเก็บแต้มได้ไหม ยังไม่ได้ครับ ติดเกี่ยวซ้ายครับป๋าหมานเก็บแต้มไหม เก็บแต้มจนได้ครับ4-2ครับ ดีดีเสิร์ฟ ป๋าโยงยังเคลียร์ได้ดีครับ ยอดครับดีดีเปิดหลังเท้าเสียครับ เสิร์ฟปงหลังครับ ดีดีชงห่าง อ้าวป๋าหมานเตะไม่โดนครับ อยู่ที่4 เท่าครับเดี๋ยวเฟือปีศาจเสิร์ฟ หยอดซ้ายครับ ล้นครับอ้าวเปิดได้ชงซ้ายมา ดีดีเกี่ยวไม่อยู่ครับ5-4ครับปีศาจเสิร์ฟยอด ดีดีชงสวยครับ ป๋าโย่งเกี่ยวไม่อยู่ครับ4-5ครับดีดีบะขามเสิร์ฟ ป๋าโย่งยังเปิดได้สวยครับ ยังอยู่ ป่าหมานต้องเตะแค่ข้ามครับยังอยู่ครับ ป่าหมานลุกหรือยังครับ ป๋าโย่งเคลียร์หนีได้ดีครับ5-4ครับ เหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ ดีดีเปิดซ้ายได้ครับ ปีศาจเปิดเข่าได้ครับแต้มหรือเปล่า ดีดีเกี่ยวส้นไม่อยู่ครับ อยู่ที่6-4ครับ ปีศาจเสิร์ฟยอดครับ ดีดีเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ป่าหมาดยังเตะได้ครับ ติดเกี่ยวดีดีครับ5-6ครับดีดีบักขามเสิร์ฟ เอาลูกนี้ได้แต้มง่ายๆครับ ป๋าโย่งยังเปิดได้ครับ ดีดีเกี่ยวหลังเท้า ชงสวยครับป๋าหมาน ยังเก็บแต้มไม่ได้ครับ จังหวะจะเป็นแต้มครับป๋าหมานเตะไม่ได้ครับ หวังผลไม่ได้ครับ6 เท่าครับ เหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ ไล่ขวายาวๆครับ ยังอยู่ครับ ติดเกี่ยวซ้าย ป๋าหมานเอาอีกที ทิ้งตัวเตะครับ สกอร์อยู่ที่6 เท่าดีดีเสิร์ฟ ป๋าโย่งเปิดส้นครับ ห่างครับ ติดเกี่ยวดีครับ ยังไงป๋าหมานแต้มหรือเปล่า โอ้เอาจนได้ครับ7-6ครับดีดีเสิร์ฟ เสิร์ฟโป่งครับโอ้ป๋าอ้าวปีศาจแตกครับ ดีดีเสิร์ฟ ยอดครับ ปีศาจยังเปิดหลังเท้าได้ โอ้โห ป๋าโย่งลูกนี้เตะหนีตายครับ เดี๋ยวเฟือปีศาจเสิร์ฟครับไล่ขวายาวๆครับดีดีเปิดสบาย ป๋าหมานเตะไม่โดนครับ เหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ หยอดซ้ายครับดีดีเปิดซ้ายแตกครับ 8 เท่า ดีดีเปิดสวยครับ ป๋าหมานฟาวครับ9-8ครับเหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ ดีดียังเปิดได้สวยครับป๋าหมานทำยังไงครับ ปีศาจเกี่ยวไม่อยู่ครับ8-9ครับดีดีเสิร์ฟ ป๋าโยงยังเปิดหัวได้สวยครับ ดีดีเกี่ยวหลังเท้าได้ป๋าหมาน เตะซันแบ็กดีครับ9 เท่าครับดีดีบักขามเสิร์ฟ ป๋าโยงเปิดล้นหรือเปล่าไม่ล้นครับ โอ้ดีดีเกี่ยวไม่อยู่ครับ เหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ หยอดขวาครับดีดีเปิดหลังเท้าได้สวยครับป๋าหมานเตะทันไหมครับ โอ้โหยังเตะได้ครับ ดีดีเสิร์ฟครับ9 เท่า ป๋าโยงสาธรยังเปิดได้สวยครับ ดีดีเกี่ยวหลังเท้าได้ครับป๋าหมานยังไง ติดเกี่ยวป๋าหมานลุกหรือยังครับ9 เท่าครับเหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ ดีดีเปิดหลังเท้าได้ครับ ป๋าหมานเตะดีครับ ดีดี ป๋าโยกเปิดขวาไม่ดีครับปีศาจยังชงได้ครับห่าง แต่หยอดอย่างนี้ขนมดีครับอยู่ที่ป๋าหมานแล้วครับตอนนี้ครับ เตะดีครับ แข่งขันกันที่13 แต้มครับดีดีประขามเสิร์ฟครับ10-9เข้ากลางอ้าวไม่มีใครรับครับ ลูกนี้เอ็นว่าลูกเสือไม่ยังลูกนี่
ไม่รู้ครับมั่วไอ้
11เฮโร่ได้กินทั้งสูงทั้งต่ำ11-9หยอดซ้ายครับปีศาจเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับชงห่าง ดีดีโอ้เกี่ยวหลังเท้าซ้ายไม่อยู่ครับ9-11ดีดีเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยังชงกลับไปได้ครับอยู่ที่ป๋าหมานแล้วครับติดเกี่ยวหลังเท้า ป๋าโยงสาธร เตะดีครับ ดีดีเปิดได้สวย ชงสวยครับ11-10ครับดีดีเสิร์ฟ ป๋าโยงยังเปิดได้สวยครับ โอ้ยังตามมาเขี่ยได้ครับ10-11ครับ เสิร์ฟไล่ซ้าย ป๋าหมานเตะออกครับ ลูกนี้ชงสวยๆครับ สกอร์อยู่ที่11 เท่าครับ เหลือเฟือเสิร์ฟไล่ซ้ายครับดีดียังเปิดได้สวยครับอยู่ที่ป๋าหมานครับ 11 เท่า ป๋าโยงยังเปิดถอยหลังแตกครับเอา ได้แต้มง่ายๆเหมือนกันครับ12-11ดีดีเซิร์ฟลูกเดียวเกม ป๋าโยงยังเปิดได้สวยครับ ยังล็อกได้ครับ11-12หยอดซ้ายครับดีดียังเปิดได้สวยครับ ป๋าหมาน ตีดเกี่ยวล้นมาเอาป๋าหมานลุกยังลุกยังเอาปีศาจเอาป๋าหมานลุกยังลุกยังเอาปีศาจมายั่วเตะใส่เขียวเลยนะ เตะใส่เขียวเลยนะ <laughs> 12-11ครับดีดีบะขามเสิร์ฟลูกเดียวเกม โป่งหลังไปเลยครับ เกี่ยวไหมลูก ลงครับ ลง 11-12ครับเหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ โป่งหลังครับ ดีดีเปิดลูกแรกได้ดีครับ ชงสวย ป่ามานทิ้งตัวเตะดีครับ 12-11 ป่ายงยังเปิดได้ครับ ลูกนี้เสียครับโดนตัวดีดีครับ เหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ โป่งหลังครับ ดีดียังเปิดได้สวย ป่าหมานสะพานแพงเอาติดเกี่ยว ยังอยู่ป่าหมานลุกยังลุกแล้วครับ ชงซ้ายเตะอีกที เตะดีครับ 12-11ครับ match point ครับ ดีดีประขามเสิร์ฟ โป่งหลังอีกทีครับ โอ้โห แต่หยอดได้ดีครับ 11-12ครับเหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟ ไล่ขวายาวๆครับ 12-11ป่ายงยังเปิดได้สวยครับ ยังเตะฉีกได้ดีครับ ไล่ซ้ายครับดีดีเปิดซ้ายได้ ชงได้สวยครับ อ้าวป่าหมานเตะไม่โดนครับ โอ้ดีดีชงสวยแล้วครับป่าหมานเตะไม่โดนครับ ดีดียังเปิดซ้ายได้ครับชงสวย เอายังอยู่ ป่าโยงเตะแค่ข้ามมาลูกออกครับ โอ้ป่าโยงก็พยายามเต็มที่แล้วครับ12 เท่าดีดีบะขามเสิร์ฟ ป่าโยงยังเปิดได้ครับ ยังกระโดดเขี่ยได้ครับ12 เท่าครับปีศาจเสิร์ฟ โป่งหลังโอ้ลูกนี้ออกไปเยอะครับ ปั่นไปครับป๋าโยงเปิดขวาได้ครับ อ้าวอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เกมครับ สรุปผลการแข่งขันครับป๋าหมานสะพานแพงเอาชนะป๋าโยงสาทรไปได้ด้วยสกอร์ 13-12 ครับ
สุดยอดครับ